さよなら黒おるท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
พูดถึงนาตาน้องงีตอบไลน์น้องยัง คือ นาตางอนหนูทุกคน นาตางอนหนูคือน้องทักมาว่าสอนเต้นไซโยนาระหน่อยแต่ตอนนั้นหนูทำงานอยู่ที่สักที่หนึ่งในประเทศไทยแล้วก็หนูเลยไม่ได้ตอบคือน้องน้องอยู่หอเนี่ยนะน้องมันก็งอนอะไรเงี้ยอืมคือน้องฝากแฟนคลับมาบอกหนูที่เรียนจับมือว่าน้องงอนหนูแบบทำไมไม่บอกเองวะแล้วหนูก็เดินเข้าไปอ่ะเอองอนแหละอะไรเงี้ยคือหนูก็ไม่ค่อยพูดหนูไม่ได้แบบงอนอะไรอะไรเงี้ยคือหนูก็งอนแหละคือหนูสนิทกับน้องไงงอนแหละงอนแหละเออแล้วแบบน้องก็แบบต้องยุ่งอะไรเงี้ยอ่าถามไม่ตอบเองนะอะไรเงี้ย แต่ก็คืองอนที่ไม่ไม่ไม่ตอบไลน์น้อง ง้อสำเร็จไหมคือไม่เรียกว่างออะ <laughs> ง้อก็ง้อแหละมันก็แบบ เออไม่ต้องงอนนะก็ ก็ตอนนั้นแบบเออก็คือก็ตอนนั้นถ่ายทำงานอยู่อะไรเงี้ย <laughs> ทำงานแล้วก็ไม่ว่างตอบแล้วเห็นแล้วก็ลืมอะไรเงี้ยเออข้าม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  skip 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 ถ่ายรูปไงแบบถ่ายรูปอยู่อะไรเงี้ยแบบโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนให้เพื่อนถ่ายรูปให้แล้วก็แบบว่าเออมันก็ลืมตอบเออนั่นแหละไม่มีละมุดอะไรเออก็แกล้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเหอะมันแซวอะไรอ่ะจมูกมันก็บานเป็นปกติอยู่แล้วอะ <laughs> คือมันแก้ไม่ได้อ่ะให้ทำไงอ่ะทุกวันนี้คืออะไรก็คือโดนจับพิรุธได้จากจมูกเหรอ <laughs> เนี่ยทุกวันนี้ไม่ว่าจะอะไรไม่มีพิรุธหนูก็จะทำจมูกบานให้ทุกคนชินว่าหนูจมูกบานเป็นปกติไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะนะคือ stage ล่าสุดที่มีที่พี่เชอร์พี่แก้วขึ้นโอชิเบะอะเออเป็น stage ที่หนูจมูกบานเยอะมากเลยอะแล้วก็แบบคือซีนนั้นอะซีนพี่ปันอะที่แบบคือเขาก็พูดพูดว่าใครหวีดพี่แก้วบ้างใช่ปะหนูก็แบบเออหนูก็ก็ยิ้มของหนูปกติเว้ยแล้วแบบพี่ปันก็แบบอะไรหนูก็เอ้าอะไรอะพี่หนูยังไม่ได้อะไรเลยร้อนตัว มีคนร้อนตัวหนึ่ง งงยังไม่ได้ทำอะไรเลยเออแค่แบบก็ยิ้มเฉยๆอะทำไมอะโลกสดใสไงแบบมันอยากยิ้มอะ ใช่พี่ปันน่ะร้อนตัว ทุกคนวันนี้เสียงกรี๊ดดังมากแบบว่าคือมันก็ดังทุกวันแหละแต่ว่าคือมันก็ดังนะหลังๆอะแบบก็ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบแฟนคลับแบบของพี่ๆอะไรเงี้ยก็ได้ยินก็ดังแต่วันเนี้ยตอนที่โกเมนเนะอะที่เป็นแบบว่าหนูออกไปร้องอะทุกคนเสียงมีเสียงกรี๊ดด้วยปกติเคยไม่ค่อยมีเว้ยแต่ว่าวันนี้มันมีเสียงกรี๊ดหนูแบบ happy <laughs> แบบว่าแล้วพี่มายูบอกว่าแม้วันนี้วีเต้นแรงเป็นพิเศษนะหนูก็อ๋อ มีเสียงกรี๊ดค่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่า ได้เลยกรี๊ดใช่ไหมโอเคเต้นแรงเลยแต่ปกติก็ปกติก็เต้นแรงแต่ว่าก็พิเศษขึ้นว่ามีคนเสียงกรี๊ดใช่เรียกว่าใจฟู <laughs> ชอบเวลามีคนกรี๊ดให้ค่ะ ก็ว่าทำไมยิ้มทั้งเพลง <laughs> ดูออกอ่ะไม่ก็ มันก็ยิ้มอยู่แล้วพี่นี้มันต้องยิ้มเปล่า สุ่มนี่มันก็มีที่ว่างอยู่นะใน theater ทำไมสุ่มไม่ได้อะ อ๋อแบบมีคนแบบไม่ว่างไปเหรออ๋อถึงว่ามันมีเก้าอี้ว่างทำไมจ่ายแล้วไม่ไปอ่ะจ่ายแล้วก็ไปคนอื่นเขาอยากไปเนี่ยเห็นไหมเต็มไลฟ์เลยเขาอยากไปทำไมพี่จ่ายพี่ไม่ไปอ่ะเนี่ยคนที่จะกรีดหนูเขาจะไปเนี่ยเพราะพี่เพราะว่าพี่พี่ยอมจ่ายเงิน แฟนคลับที่จะกรีดหนูเขาไม่ได้ไปเพราะพี่อ่ะพี่ถ้าพี่รวยใช่ไหมพี่ก็แบบเนี่ยพี่ก็ดูในแบบว่าแบบมีคนแบบมาบ่นในทวิตอะไรเงี้ยพี่ก็แบบว่าเออพ่วงกับพี่ไหมน้องเดี๋ยวแบบพี่ได้แล้วแบบพี่ไม่ว่างน้องก็ไปอะไรเงี้ย ใจปะ <laughs> บ่นให้หนูบ่นให้ใครดูไม่ไปนะดูในแอปเลยไม่ไปอ่ะสุ่มเล่นทำไมอ่ะแต่ว่าคือถ้าพี่ไม่ว่างจริงหรือว่ามันธุระมันด่วนกระทันหันหรือว่าแบบเกิดอะไรขึ้นก็ตามที่ทำให้พี่มาไม่ได้แบบจริงๆนะคะก็ โอเคหนูเข้าใจค่ะพี่แต่หนูหมายถึงคนที่แบบว่าสุ่มเล่นน่ะแบบสุ่มไม่ไปอ่ะ ไม่อ่ะพี่ลืมน้องยีลูกเขาอาจจะลืมพี่ลืมได้ไงอ่ะพี่สุ่ม stage มาดูพวกหนูสิบหกคนที่ตั้งใจซ้อมมาเพื่อ stage อะพี่ลืมหรอนี่มันน่าโมโหมากเลยนะลืมอ่ะไม่ก็พูดตามความจริงไง ก็คือถ้าแบบไม่ว่างจริงหนูก็โอเคเข้าใจได้พี่สุ่มเล่นไม่ดีเข้าใจไหมแล้วก็แต่ว่าแล้วลืมเนี่ยคือพวกหนูซ้อมกันน่ะเพื่อ stage ทำให้ stage มา perfect ที่สุดแต่พี่ลืม stage พวกหนูเนี่ยนะน่าโมโหมากเลยนะทุกคนหนูจะเล่าให้ฟังนะว่าเนี่ยคือมันมีช็อตนึงที่แบบว่าที่หนูอะขึ้นลิฟต์แล้วคือพี่ผู้ชายสามคนเว้ยเดินเข้าลิฟต์ไปใช่ปะซึ่งหนูอะยืนอยู่หน้าลิฟต์แบบตรงนี้แล้วอะแล้วลิฟต์มันปิดอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบทำท่าว่าเอ้ยหนูไปด้วยนะคะแล้วเขาทำท่าเหมือนจะกดลิฟต์ซึ่งแบบคือมันสามารถกดเปิดให้หนูเข้าไปได้เว้ยแล้วหนูก็ยืนรอว่าเออเขาน่าจะกดเปิดให้หนูแล้วเขาก็ปิดแล้วมันก็แบบปิดไปเลยอะแล้วหนูแบบ พี่หนูแบบลิฟต์จะหนีบหน้าหนูแล้วอะทำไมพี่ถึงไม่กดให้หนูเข้าไปด้วยอะแล้วคือลิฟต์เดอะมอลล์กว่าจะลงมามันนานมากเลยนะทุกคนแล้วหนูก็แบบทำไมพี่ถึงแบบปล่อยให้ลิฟต์ปิดจะหนีบหน้าหนูแบบนี้อะแล้วหนูก็แบบหนูโมโหมากตอนนั้นน่ะหนูโมโหมากแบบพี่ลิฟต์มันไม่ได้รอเลยหนูต้องรีบไป เธียเตอร์มันจะไม่ หนูไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นแฟนคลับหรือเปล่าเว้ยแต่ว่าเขามันจะหนีบหน้าหนูแล้วอะคือแบบ sense แบบ human sense ปกติคือคนเขาต้องแบบกดเปิดให้น้องคนเนี้ยได้เข้าแหวกว่ายเข้าไปอยู่ในลิฟต์กับพวกพี่ด้วยแต่ว่าพวกพี่ปิดใส่หน้าหนูแบบไม่มีแบบคือเขาเหมือนมีเยื่อใยตอนแรกมีเยื่อใยในการจะแบบเฮ้ยกดให้น้องเข้าด้วยแต่ว่าหนูก็ยืนรอเอ๊ะ เขาไปไม่เปิดวะ <laughs> ก็เลยแบบโอเค กดใหม่ก็ได้อืมอ๋อ กดปุ่มผิดเหรออ๋อเขาจะกดปุ่มผิดแล้วทำไมกดผิดแล้วมันกดเปิดไม่ได้เหรอหรือแบบกดผิดแล้วมันไปเลยอะหนูว่าเขาไม่ใช่แฟนคลับนะ หรือว่าพี่อยู่ในไลฟ์นี้หรือเปล่าพี่มาบอกหนูมาแก้ข่าวหนูด้วยนะโอเคหนูจะคิดในแง่ดีว่าเขาอาจจะกดผิดแล้วมันย้อนกลับไม่ได้แล้วมันคือบททดสอบของพระเจ้าโอเคค่ะ ช่างมันแต่ตอนนั้นโมโหมากแต่ตอนนั้นโมโหมากแบบ หน้าบึ้งมากแต่หน้าบึ้งอยู่คนเดียว ทำไม ทำไมแต่ก็ไม่รู้จะบ่นกับใครก็คือโมโหอยู่คนเดียวเปิดแอร์ทุกคนหัวเหม็นมากเลยตัวด้วย คือไปกินเอ่อชื่อร้านว่าสุกี้แล้วก็คำต่อไปดูมันแปลเป็นภาษา ภาษาไทยเองนะซูเปอร์สตาร์คือหนูว่าเป็นครั้งแรกไปกินแล้วหนูก็แบบเคยดูเห็นใน TikTok เขาบอกว่าคือตอนออกมากลิ่นแบบกลิ่นกลิ่นตัวจะเหม็นมากคือไม่ได้เป็นเหม็นแบบนั้นนะคือมันคือตอนเข้าไปอ่ะมันหอมมากทุกคนแต่พอออกมามัน <laughs> หนูเห็นคอมเมนต์นึงอ่ะบอกว่าขึ้นแท็กซี่แท็กซี่บอกว่าเออไม่อนุญาตให้เอาแกงไตปลาขึ้นรถนะคะอะไรเงี้ย แล้วคือหนูก็ไม่เชื่อเว้ยว่าคือหนูก็ไปกินมาหลายร้านใช่ไหมหนูรู้สึกว่ามันก็คงแบบไม่ไม่ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอหนูออกมาเว้ยหนูก็ดมตอนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่สักพักผ่านไปแป๊บหนึ่งดมใหม่ โอ้ my god กลิ่นแบบ กลิ่นแบบ มันคือกลิ่นอะไรไม่รู้เว้ยคือมันเป็นกลิ่นอาหารนะมันคือกลิ่นแบบกลิ่นเค็มอะกลิ่นเค็มของอาหารอะแล้วแบบ <laughs> คือวันนั้นหนูตัดสินใจนั่งแก๊บไบค์กลับอะหนูไม่นั่งแก๊บขาเพราะหนูกลัวหนูกลัวโดนว่าแบบคนใน TikTok เว้ยหนูก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเรานั่งแก๊บไบค์กลับดีกว่าอย่างน้อยเขาไม่ได้กินเว้ยใช่นั่นแหละก็เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่ามันอร่อยดีนะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.